ครับสวัสดีครับนาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้สิมา ซ่อมกล่องครับ psi s2x ครับไฟบ่เข้ามันว่า ฝาห้องครับเมื่อคืน เสียบปลั๊กรอบครับบ่เข้ารีครับ ครับ วิซีรีครับ ไปมากันครับ ฝาห้องเมื่อคืนนี่ ท้ายขอรอครับ ใช้ชุดจ่ายไฟครับ มาเบิ่งครับ ชุดจ่ายไฟ ครับ วัดเบิ่งไฟครับมาบ่ ชุดนี้มันจะมีแต่ไฟ12ครับ ไฟ12ตั้ง อะไรนะ ตั้ง50โวลต์ครับ DC ครับ แล้วลงไฟ เอาเข้ามาเลย เสียบปลั๊กครับ
เอาไปแล้ว
ไฟบ่มาครับ แล้วซ่อมชุดจ่ายไฟนะครับ ลอยมากเลยครับ วัดเบิ่ง ไฟค้างบ่ ไฟค้างบ่ ไฟค้างครับ อันนั้น สอดออกครับมันจะสอด วัดเบิ่งฟิวครับนั่งหาคนหนึ่งครับฟิววัดเบิ่งไดโอด ฟิวครับฟิว วัดเบิ่งฟิวครับ เหมือนครับ วัดเบิ่งฟิวครับ ฟิวขาดบ่ ฟิวครับ ฟิวบ่ขาดครับ แสงเขา
จะว่าให้กดไทยนะกดไทย
ครับ ฟิวบ่ขาดครับ ไดโอดครับ ไดโอดขาออกครับ ไดโอดตัวเดียว ข้างหลังก็มีครับ ไดโอดครับเดี๋ยวสองตัวมันก็ช็อตป่ะ หาคนหนึ่งครับ ครับก็ต่อครับ บ่ช็อตครับ ไดโอดตัวนี้นะครับ เป็นอิหยังวะ เดี๋ยวเทิร์นครับ นี่โอดได้ยังครับ โอ้บ่ขาดบ่นะครับได้หัวเดือนครับ วัดแรงแรงเลย บ่ช็อตครับ ไดโอดอันนี้ครับ โอด rectify ครับ มาช็อตนะครับแสดงตัวนี้ มันช็อตแสดงว่าฟิวส์ต้องขาดครับ นี่ครับต้องใช้แต่ IC นะครับ C switching ครับ เบอร์ได้แล้วครับเดี๋ยวถอดนะครับ ถอดแป๊บครับ อันนี้ดูตะกั่ว เดี๋ยวถอด IC นะครับ เปลี่ยน IC ลองดู C switching นะครับ ถึงมาวัดว่า ถอด IC ครับ แปดขาครับ ฝาห้องครับขึ้น ตะกั่วครับ ครับ IC เบอร์ใด บ่เห็นหูมืด แต่ผมได้โอดกับบ่ช็อตครับรอบข้างวัดเบิ่งนะ แต่ IC นะครับ ไฟสวิตชิ่งครับ ของ S2X ครับที่ไหนครับ IC เบอร์ใดวะ เบอร์ครับ โอ้ยทางครับ IC เบอร์ DK 1203บ่ ครับ ครับหลังจากหา IC มาครับ สั่งมาครับ IC 8ขาครับ เบอร์ DK ยังบ่ เบิ่งใหม่ก่อนมันแม่นมันถือบ่ DK ยังนะครับเดี๋ยว มันจะเข้าครับ DK 1203ครับ แม่นครับแม่นครับอันนี้ตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่ครับ เอามาใส่ลองมือครับ วัดไฟเลยครับ DK นี่ คือกลับเอาหัวเขาครับ ครับ เมื่อกี้ครับ นั่นแหละ DK 1203ครับนะครับ ครับออกมาไฟ ตั้ง DC ตั้ง DC 50 โวลต์ เสียบปลั๊กครับ แตกตุ้มให้ตา ลงไฟครับ เร็ว ครับเอาละครับ2 โวลต์แล้วไปเสียบใส่บอร์ดมาครับ ถอดปลั๊กนะครับ บอร์ดสิติดป่ะ มากเลยครับ ครับ เสียบใส่บอร์ดกับวัดไฟตรงนี้ครับ ไฟสีตกครับ ครับ เสียบปลั๊กครับ ติดแล้วครับไฟ สีฟ้านะครับ ลงไฟครับ ตกป่ะ ก็12 โวลต์เดี๋ยวไปเทสใส่ครับ อันนี้ครับ เทสใส่ครับ สายจานนะครับ คนจะเป็นยังไงครับ ครับ เดี๋ยวก็ต่อกันครับเทสใส่ครับโทรทัศน์ กล้องครับ เทสครับเทส อ๋อ เทสกล้องตายครับ เทสครับเทส สายสัญญาณครับ เทสครับเทส ครับใส่กับจอนี้ครับ เสียบปลั๊กครับ ปลั๊กกล้องนะครับ เสียบปลั๊กกล้องครับ ดีแล้วครับ ปลั๊กทีวีครับ ติดป่ะครับ ดูไหมครับ ได้แล้วครับ อายุบอร์ดบ่ตายครับ ติดแล้วครับ มีภาพบ่ครับเบิ่งครับ เบิ่ง IC บ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อน CPU ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดขึ้นตาตาบอดมองไม่เห็นเลย
ครับได้แล้วครับ
มันเป็นอะไรที่บางทีมันสายเกินไปแล้วเราจะรู้สึกว่ารู้งี้ทำไมไม่ตรวจก่อนรู้งี้ทำไมไม่ซื้อยูไลท์
ครับเราจะได้ครับไปประกอบครับ
คุณผู้ชมถ้าเราไม่อยากใช้คำว่ารู้งี้ฟังพี่กันดีกว่าคนที่เฉียดตายมาแล้วมีอะไรอยากจะเตือนคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ไปเอากล่องครับ
คือยูไลท์เนี่ยนะคะ บอกเช็คไว้ก่อนดีกว่า
ประกอบนะครับข้าวครับปลั๊กครับ เดี๋ยว ประกอบครับ ประกอบครับ น็อตครับ จะเปิดเบิ่งลองไหมครับ ครับ เสียบปลั๊กครับ ไปครับ ครับดีนะครับ กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวครับ กลับมาบ่ ของก็จิตนะครับ ครับพี่นะครับ ครับสำหรับ คลิปซ่อมกล่อง รีซีเวอร์ของจานพี่เลยครับ S2X ครับ อาการไฟบ่เข้าครับ AC Switching ครับจ่ายไฟครับตายครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ ครับ สวัสดีครับ